สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูชีสเค้กทุเรียนสูตรไม่ใส่น้ำตาลค่ะ สูตรนี้เน้นเนื้อทุเรียนเข้มข้น หอมละมุนลิ้นหวานจากธรรมชาตินะคะ เป็นสูตรแคลอรี่ต่ำกว่าสูตรปกตินะคะ เพราะว่าโบใช้ครีมชีสไขมันต่ำแทนค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำฐานของชีสเค้กกันนะคะ วันนี้โบใช้เป็นบิสกิตข้าวโอ๊ตค่ะ 150 กรัมค่ะ นำไปใส่เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นจนละเอียดเลยค่ะ จากนั้นเราใส่ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่เนยละลายลงไป 60 กรัมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นตักบิสกิตที่ได้นะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ วันนี้โบใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใช้หลังช้อนค่ะ กดเบาๆค่ะ ให้ฐานแน่นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเรานำไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วมาเตรียมส่วนผสมส่วนอื่นกันค่ะ วันนี้โบใช้ทุเรียนจาก Fruit and Farm นะคะ เป็นทุเรียนคัดเกรดพรีเมียมพิเศษ เนื้อไก่ฉีกกรอบนอกนุ่มใน หอมหวานละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ เราก็แกะทุเรียนเอาเม็ดออกนะคะ ชั่งเอาแต่เนื้อ 350 กรัมค่ะ นี่วันนี้โบจะใส่เนื้อทุเรียนลงไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วเรานำไปใส่เครื่องปั่นค่ะ แล้วก็เติมนมลงไป 50-100 มิลลิลิตรค่ะ นมก็จะช่วยให้ปั่นทุเรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ แช่เจลาตินในน้ำเปล่านะคะ เจลาติน 1 ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เราคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ 5-10 นาที ให้เจลาตินอิ่มตัวค่ะ เสร็จแล้วนำไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็คนให้เจลาตินละลายค่ะ ครีมชีสวันนี้โบใช้เป็นครีมชีสไขมันต่ำนะคะ 250 กรัมค่ะ เราก็ตีให้ครีมชีสนุ่มแล้วก็เนื้อเนียนดีเลยนะคะ ครีมชีสเนี่ยให้เราเอามาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ จะทำให้ตีได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่นะคะ ตีเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อทุเรียนที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ สูตรนี้โบจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเนื้อทุเรียนเนี่ยมีความหอมแล้วก็หวานอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครชอบหวานสามารถใส่เป็นน้ำตาลหล่อฮังก้วย หรือว่าน้ำตาลหญ้าหวานเพิ่มลงไปก็ได้นะคะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วใส่เจลาตินที่ละลายไว้ค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากนั้นตักส่วนผสมครีมชีสใส่ฐานที่เตรียมไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เคาะๆนิดนึงนะคะ จะทำให้หน้าเนียนขึ้นค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 4 ชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนชิ้นโตๆได้ตามชอบเลยนะคะ อาจจะมีใบไม้มาแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็จะทำให้สีสันสวยงามแล้วก็น่าทานขึ้นมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชีสเค้กทุเรียนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ตัวครีมชีสเนี่ยก็มีความหอมทุเรียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติเข้มข้นหวานกำลังดีเลยค่ะ ส่วนเนื้อทุเรียนด้านบนก็มีความกรอบนอกนุ่มในหวานละมุนมากเลยค่ะ ทานทั้ง3อย่างด้วยกันเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ